ดูครับสลับซ้ายสลับขวาครับโอ้โหสามลุมหนึ่ง
เอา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 
โอ้
โอ้
ข้ามไปครับ
ไป ประกาศประกาศนะครับอีชุดขาวนะครับออกมาด้วยอีชุดขาวไปนอนทำไมครับ ออกมาครับมันเกินคน
อ๋ออยากทักทายอยากทักทาย
ระวังเขาเหยียบ อยากไปชวนร่วมอ่าผมมาต่อแล้วครับตอนนี้
อ่ะฝั่งดารานะครับได้เตะมุมครับ
โดยคุณนัทมหาเทพ
ฝั่งนัดมหาเทพครับยิงยาวมาหน้าประตูครับ
เอาไงอ๋อสกัดไว้
โอ้โห
บียกตัดเข้าไปให้กับพี่บีพี่บีพี่บี
โดนครับ พี่หนีวิ่งยิงอีกรอบหนึ่งครับพี่อีกรอบหนึ่ง
พี่บีเอาไงพี่พาตุ้งพาตุ้งพาตุ้งเล่น
โอ้โห
โยนตัดออกไป
ครับผมแหม
โอ้เบอร์สิบสองช่วยชีวิตไม่ได้
เป็นไงบ้างครับสกอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่ายังไม่มีใครได้แต่
ยังไม่มีใครได้ไม่ผมจะถามว่าสกอร์ราคาเท่าไหร่นะครับ
เราจะไม่เล่นการพนันครับคุณ
อ๋อไม่อ๋อไม่อ๋อไอ้รองเท้าสกอร์ครับ
อ๋อคือตอนนี้เข้าไปแล้วแต่ว่าผิดกติกาถือว่าไม่ได้แต้มสองครั้ง
อ๋อมีเป็นกระตัด ล้ำหน้า
อ่ามีล้ำหน้าแล้วก็ อ่าบางลูกเราก็ถือว่าฟาวล์
ครับผม
ตอนนี้คุณตาโบสเกาโยนกลับมาหาพี่ออยธนพัฒน์
พี่ออยชนะ
พี่ออยโยนกลับไปหาวิทย์ไฮเปอร์
ไฮเปอร์
วิทย์ไฮเปอร์มองหาเพี้ยน
มองหาเพื่อนเจอเพื่อนไหมเอ่ยเจอไหมเจอไหมส่งยังส่งไปให้นัดไอ้นัดไอ้เวรเลย
ไม่เจอเพี้ยน เฮ้ยคุณอย่าไปประรุษว่า
อ๋อทีมเราทีมเรา
อ่าทีมเรา
เออ
คุณอย่าเอาแต่ใจคุณดิ
เออ
เอาเลย
ไม่เข้าฮะไม่เข้าฮะโอ้โห
คุณไทย โยนกับผ้ากุ้งเอายังไงเอาก็เอา
เอาละ เอาละหาพี่วิทย์พี่วิทย์
พี่วิทย์โยนกลับไปหานี่
ครับขอให้โทนี่
อ่า
เอาลุงโทนี่เข้ามาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละคนผมผม
อ๋อคนละคน
ผมมันเหมือนกันเลยเอาแล้ว
สีผมโอ้เอาละครับ
พี่วิทย์ประกบ
อะไรอำเภอท่านอำเภอ
พี่วิทย์ประกบ
ส่งให้นายอำเภอโอ
อ่าพี่อ้อยตัดเข้ามาได้
เอ๊
เอาแล้ว
เอาละครับเอาเลยครับสามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
เอาเอาอย่าด้วยกันอย่าด้วยกัน
สามหนึ่ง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 เข้าเข้าไปเข้าเข้าไปเข้ายิงเข้าเข้าเดียว โอ้ จริงๆครับลูกนี้เป็นการโมโห
ไอ้ใครวะเตะไอ้
โอ้โห
อ๋อนายอำเภอ
ท่านนายอำเภอ
ถึงว่าพระอารมณ์สง่างามมาก
ใช่แล้วท่านนายอำเภอนี่เองอุ้ยคนนี้อยู่เป็นนะเนี่ยโอ้โห เพราะว่าตอนตอนที่เราอยู่วัดแต่แกบอกเลย
ทำไมฮะ
ยังไงเสร็จนายอำเภอแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ้าวแล้วเขาซ้อมมาดีไงเขามั่นใจ
เออ ใช่ แรงก็ดีด้วยเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วครับเอาอีกแล้วมาอีกแล้วเข้าแล้วยิงลงซ้ายลงขวา
โอ้ เอา
ลงซ้ายยิงยิงยัง
เอา เอาเลย
ยิงแม่
สับไปสับมาแปะ
ยิงเปิดโอ้ย
แปะหยุดแปะโยนมาหากับพิตาพิตารับมาต่อพิตามองหาเพื่อนพิตา
โอ้ ย เอาละ ไปไปแล้วครับ มาเด้ นัดมหาเทพ
ไปพากุ้งทันไหมคุณโตพากุ้งยังทันยังทันตามขึ้นไปตามขึ้นไปเอาแล้วโยนให้กับกุ้ง กุ้งศิรากุ้งศิราทำไง
โอ้โห เงิน
มาหาพากุ้งได้ลูกอีกครั้ง
พากุ้งได้
กุ้งทำไงเอาแล้ว
เอาเลยล็อกแล้วล็อกโซ่
พี่บีพี่บีพี่บี
พี่บีพี่บีโอ้ โอ้โหกรรมการให้เล่นต่อกรรมการให้เล่นต่อ
อะไร อะไร ทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเมนนะเพราะว่าเออ โอ
เอ้า
้ เพราะว่ากับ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 กรรมการก็อยู่บ้านนี้
อะไร
เออไม่ได้งั้นนายอำเภองั้นนายอำเภอไม่ปลดแน่
เขามุกเขามุกเขา อาบางมุมให้บางมุมให้เห็นก็ได้
ใช่
มึงต้องใส่ร้ายเขา
ระวังนะฮะเออเหลืองปั๊บเอ้ยปล่อยได้ไงถ้าในอำเภอปลดทำไง
เออ เขายุติธรรมกรรมการยุติธรรมอยู่แล้ว
เอายุติธรรมอยู่แล้ว เออนะครับเอาต่อแล้วครับตอนนี้มากันต่อไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ โอ้โห
ยังตอนนี้ถือว่าสูสี
เป็นไง สูสีครับ
เพราะว่าถือว่าทีมบ้านดมนี่ก็ซ้อมมาดีพอสมควร
อันนี้ด้านหลัง
โอ้โห
ซ้อมไม่ซ้อมไม่รู้แต่สเต็ปการเล่นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
นะคะด้านหลังบรรยากาศก็กองเชียร์นะคะกองเชียร์
สุดยอดน่าจะเป็นนักฟุตบอลที่โอ้โหมีคลาส
อ่าขนาดรุ่นนี้นะรุ่นนี้จริงๆต้องเลี้ยงเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
ครับ เอาละครับนับมหาเทพสวนมาดีเจกวินปั๊บยิงเป็นไงโอ้ ไอ้นัทเอ้ย แม่นะครับอ่านะครับก็วันนี้ก็มี
สองเป๊ก
ครับผมเอาแค่นั้นพอ
ดาราบ้าอะไร
ไม่รู้อ่ะก่อนดาราจะลงก็ชวนเป๊กแล้วฝั่งนู้นหายไปไหนแล้วไม่รู้
มียาดองด้วยเหรอแต่นี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีที่นี่เราเป็นการเล่นกีฬาต้านยาเสพติด
ดีมาก
อ่าแต่ของมึนเมาไม่เว้น
อ่าไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ไม่สัมผัสอ่า
อ่าเอาละครับดีเจพักกุ้งมาแล้วส่งต่อให้ทางเอาไปแล้วเจออีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วนายอำเภอนายอำเภอวิ่งนายอำเภอวิ่งนายอำเภอ
อ่า พี่วิทย์นะ ลง ให้พี่ออยพี่ออยโยนเดินมาไม่ยอม
เฮ้ย นะครับพี่ตั๊กพี่ตั๊กไปเช้าบอลลงก่อน
มา
บังไว้ วางไว้ก่อนเอาปั๊บไปแล้วส่งให้กับวิทย์
สเต็ปโชว์สเต็ปอ่าพี่วิทย์พี่วิทย์รับช่วงต่อมองหาไปอยู่พี่บีพี่บี
พี่บีพี่บีพี่บีเอาไงส่งไปแล้วกวินกวินบินไหมกวินบินไหมส่งไปส่งไหมยิงเลยยิงไหมไม่ยิงโอ้โหโอ้โห
พี่วิทย์ โอ้ย ใจจะขาดไอ้งาม
เออเหมือนเรามาพากเรือยังไงไม่รู้เนาะ
ก็ต้องอารมณ์ดูนั้นไง
อารมณ์ฟิวนี้นะครับเอาละครับโอ้มันไปนอนดูดูไอ้โต๊ะบักโต๊ะ
ว่ามันจะฟังรู้เรื่องไหม
เอ๊ะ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 
เอาเอา เอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวจากเอาเบอร์ยี่สิบลงมาแทนนะฮะ
นะครับเบอร์ยี่สิบลงไปแทนเรียบร้อยแล้ว
แทนแทนเบอร์สาม
เบอร์ยี่สิบนะฮะท่านสุนันท์ยีลำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวแล้วไปอีกคนแล้ว
มามา ไปแล้วส่งนายนายอำเภอนายอำเภอวิ่งยังนายอำเภอไปอีกแล้วไปแล้ว
เอาเลย
เอาเอาวิ่งแล้วไปแล้วนายอำเภอนายอำเภอนายอำเภอ โอ้โห มันมากคู่นี้นะฮะโอ้
นะ
นะครับ
นายอำเภอบอกว่า
นายอำเภออยู่นี่
ไหนอ้าวเหรอ
คุณไปพูดถึงใครเนี่ย
นะครับไม่รู้ผมเห็นสี
นี่เบอร์สิบสามนี่นะอำเภอ
อ๋อเบอร์สี่สามท่านนายอำเภอ
อ่า
นะครับอ่า
อันนั้นนางนางสาวอำเภอ
นางสาวอำเภอ
อ่าหมดเวลาครึ่งแรกครับ
หมดเวลาครึ่งแรกยี่สิบนาทีผ่านไป
ตอนนี้ พักให้น้ำให้ท่าก่อน
ยังเสมอนะน้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับเอาเอาเอาน้ำมานักกีฬาด้วย
ครับผม
อยู่ข้างๆ
นะฮะ
ทุกๆปีเราจะมาที่นี่นะครับอยากจะให้เรามาที่นี่ทุกๆปีนะครับส่งเสียงหน่อย
ขอบคุณครับนะฮะไม่ต้องห่วงปีหน้าเดี๋ยวพามาแบบอัดแน่นเลยเอาคิโลลีฟมาด้วย
เหรอ เอ้ยมีคิวรีบมาด้วย
อ่าเป็นเพื่อนผมเพิ่งกินข้าวแรงด้วยกันมานะฮะโอเคนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับอยู่ด้วยกันยาวๆกับพวกเรานะครับสนุกสนานกันเชียวนะครับยังผลสกอร์ยังสูสีมากเสมอครับเพราะว่าที่ที่เสมอเพราะว่าผมยังไม่ได้ลงนั่นเอง
เออแต่ถ้าคุณลงนี่อาจจะ
นะครับแต่ แพ้ก็ได้ครับ
หมายถึงว่าทางเขาแพ้
ทางเขา
เออ
อ่าแต่ผมทำทีมในอำเภอไม่ได้ครับยิงไม่ลง
อ่า
ยิงไม่ลงครับ
รู้
นะครับ
รู้สึกจะงูเห่าเลย
เออไม่ครับหายใจ
อ่า
เอออ่าตอนนี้ให้สปอนเซอร์กันก่อนนะครับ
มีสปอนเซอร์ให้ด้วย
ก็ สปอนเซอร์นะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาถ่ายรูปนะครับอ่าทักทายห่างๆได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว อ่าให้เขาพักก่อนให้พักอย่าเพิ่ง
เพราะว่าเราจะเปิดให้ถ่ายรูปอยู่วันนี้
อ่าให้เลิกงานก่อนเลิกแข่งขันแล้วก็ค่อยถ่ายกันไม่ว่ากันเนาะ
อ่า ใช่เพราะว่านักนักฟุตบอลเราเตาแหบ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 อยู่
อ่าก็หมายถึงว่าเขากำลังบริหารการหายใจเขาอยู่
อ่าเป็นงูเห่าอยู่
ครับนะครับจะเพิ่งถ่ายนะครับแต่ถ้าถ่ายไม่ได้แต่มาขอถ่ายอะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แข่งเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
นะครับอ่า ครับ ใช่ ครับผม
อ่าสำหรับทางของบ้านโดมนี่
เป็นไงฮะ
แต่ละคนนี่ถือฝีมือไม่ธรรมดา
สุดยอดมากฮะ วี ไอ พี บ้านโดมนะฮะแม้วัน
อ่า
นำโดยท่านอาทิตย์ปัดเอ่อภัยปัดผัดปัดภัยสุดยอดเลยนะฮะเลขา
ไม่ใช่ อ่า
การเอ่ออบตบ้านโดมนะเบอร์ห้านี่ก็นิราชโน่นให้กองหลังเลยนะสิบเจ็ดในชยางกูลกงแก้ว
อ่า นี่ ครับ
นะฮะสะพานอบตเดี๋ยวเบอร์เก้านี่เบอร์เก้านี่ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะฮะเออสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับ
ครับผม อ่า
เอาล่ะ นะครับ
แล้วทางนู้นนะทางด้านนู้นของทางทีมบ้านดมก็ ตอนนี้ก็
อ่า
ไม่นั่งเขาจะไม่นั่ง
เขาจะไม่นั่ง
เพราะเขาจะบริหารเอาต่อไปอ่ะ ครั้งครึ่งหลังนี่คิดราคาเท่าไหร่เอามาถึงว่าเวลาเท่าไหร่
เวลาก็เท่าเดิม
เท่าเดิมยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเพราะว่า
ถ้าแพ้ชนะนี่ตัดสินเลย
ครับ
นะ
เดี๋ยวผมลงเปลี่ยนนัดมหาเทพแล้วนะครับ
ลา
เปลี่ยนพี่กุ้งก่อนพี่กุ้งพักแป๊บวันนี้เรามีสามเคาน์เตอร์เลย
ฮะ อ่า
เล่นสามเคาน์เตอร์
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เคาน์เตอร์สุดท้ายเราจะยิงจุดโทษ
มีจุดโทษด้วยเอาแล้วเคาน์เตอร์นี้ถ้าเกิดชนะไปแล้วเตะนำไปแล้วอ่ะ
อ่านะครับ ก็ท่านนายอำเภอสั่ง
โมฆะ นายอำเภอสั่งมา
ครับ
มึงทำไมรู้เรื่องกับนายอำเภอเยอะจังเลย มึงเป็นกระโปรงห้า
ท่านท่านนายอำเภอสั่ง
เขาไปคุยกับมึงตอนไหน
ไม่โทรคุยไลน์
มีไลน์มีไลน์นะมีไลน์อำเภอด้วย
โทรคุยไลน์ครับมีไลน์กัน นะครับ
เอาไปไป
เอาเลยอ่ะมาตอนนี้พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว โอเคนะครับเราจะเริ่มแล้วนะครับ
ครึ่งที่สองมาแล้ว
มาแล้วนะฮะครึ่งหลังมาแล้วใครไม่ไหวบอกนะครับทีมพวกเรานะฮะ
อ่า
อ่ามีใครเปลี่ยนบ้างมีมีมีสองคนให้เปลี่ยน
โอเคผ้ากุ้งนะครับเปลี่ยนกับฝ้ายเมฆะนะครับฝั่งดารามีใครเปลี่ยนอีกไหม
อ่า
มีตัวสำรองอยู่นะครับ มีไหม
แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของความสะอาด
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้นะครับไม่ต้องยาว
นะ